โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด Battle Royale เลยนะครับทุกคนโอ้โหแมตช์แรกของปีเลยปะเนี่ยที่จะทำคลิปในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำนะครับเรื่องของปืนเดี๋ยวเดี๋ยวหาแป๊บนี่ครับผม Peacekeeper MK2 นะครับซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยใน BR ก็สามารถเล่นได้ด้วยนะครับผมก็เลยจะมาสอนทุกคนแต่งนะครับโดยที่การเล่นของผมเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ามือนะครับเรื่องของ BR นะครับแล้วก็ Peacekeeper MK2 เนี่ยผมยังมองว่าเล่นใน BR เนี่ยยังไม่ค่อยโอเคสู้กับ เอ เค อะไรไม่ค่อยได้นะครับในช่วงนี้นะแล้วก็เรื่องของของแต่งเนี่ยทุกคนก็แคปไปตามนี้เลยนะครับมันจะอยู่ใต้ลำกล้องปืนเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีตัวหนังสือนะครับมันจะเขียนไว้เลยนะครับทุกคนก็แคปไปแล้วก็ไปแต่งตามได้นะครับโดยการแต่งปืนแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ BR เท่านั้นนะครับ เอ็ม พี เล่นไม่ได้นะครับทุกคนและตอนนี้แบบผมไม่อยากไป One Man Squad ว่ะรู้สึกเหงานะครับเดี๋ยวเราไปหาตี้กันหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ผมก็โพสต์ไปในชุมชนเลยนะว่าหาตี้ BR หน่อยครับไม่มีใครเลยเว้ยทุกคน <laughs> น่าเศร้าใจเฮ้ย BR ขาดหนึ่งค่ะโอ้โหมาแล้วว่ะสวัสดีครับ
แล้ว สวัสดีค่ะขอเล่น
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้เหรอครับ
ใช่แล้ว
อุ๊ย ฝากแบกด้วยนะครับพอดีผมหัด What the fuck ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเล่นใน BR นี้เลยนะครับซึ่งผมอาจจะบู๊ไม่ได้เต็มที่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไมค์ป่าวะเนี่ยผมอาจจะบู๊ไม่ได้เต็มที่นะครับแล้วก็ผมจะพยายามหาปืน MK2 นะครับจาก AirDrop ที่ผมเซตให้ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะยากอะเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนในเกมด้วยนะครับว่าเอ้ยไปส่ง AirDrop หน่อยได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็จะพยายามขอให้เขาไปส่งให้ได้นะ ในตอนนี้ผมก็จะเล่นเป็นคลาสของนินจานะครับโดยการเล่นนินจาของผมเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ายังไงดีอะมันเหมาะมือสำหรับการเล่นของผมเลยเพราะว่าต้องจุกไปนั่นไปนี่นะครับถ้าใช้คลาสอื่นเนี่ยก็ลำบากนิดนึงนะครับอันนี้ผมจะไม่ fix นะครับว่าผมจะเล่นปืน MK2 กระบอกเดียวนะแต่ว่าท้ายเกมเนี่ยผมน่าจะจับ MK2 ให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับซึ่งต้นต้นเกมเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไปเตาะสาวนิดนึงนะครับทุกคนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
MK2 นี่มันดีไหมอะครับใน BR
หนูอืมคิดว่าไม่อะ
คิดว่าไม่เหรอ
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
เอาละ อ๋อ
ลองไหม
อะหมายถึงลองอะไรเหรอครับ
ลองปืนแต่มีสี่นัดนะ
อ๋อ โอเคครับ ไปลงเมืองไหนกันดี
ไหนก็ได้ได้หมดได้หมด
ได้เลยครับเพื่อนภูเขาน้ำแข็งไหมครับ นู่นดีกว่านู่นดีกว่าบู๊เลยดีกว่าเดี๋ยวผมแบกเองโอ้โอ้ยโอ้โห
support
เยอะจัดพอ
ไม่หรอก
โอ้โหทุกคนผมต้องปิดไมค์แล้ววะ support ด้วยมี
นะ
support ด้วยเดี๋ยวผมจริงจังกันนะโอ้โหเฮ้ยใช่ปะวะเฮ้ยใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลน support กูอย่าลืมนะ
แตกไปหนึ่งโอเคได้ไปหนึ่งครับทุกคนอ้าวเพื่อนน็อก
ค้าง
มันไม่มีเกาะว่ะเฮ้ยเจอละ
อ้าวมึงดาวแล้วเหรอ
เฮ้ยเจอละ
อ๋อ
อันตรายมากเลยอ่ะโอ้โหตามไม่ดีแน่เลย
มึงแบกมีคนเดียวแล้วนะ
อ่ามันคือความฝันนะครับทุกคนอย่าคิดมากโอ้เมื่อกี้โทษทีนะครับพอดีผมไม่มีเกาะเลยอะ
ไม่เป็นไร
ข้ออ้างล้วนๆเลยคือเมื่อกี้ก็มีอ้าวมีคนออกไปว่ะใจจะหวั่น <laughs> คือเมื่อกี้ผมมีเกาะแต่แบบไก่ไงตายเฉย
อยากกินนมอะ
เอ้าเป็นคนเมืองเหรอครับ
เออแล้ว
อ๋อคนที่ไหนครับเนี่ย
เชียงใหม่
อ้าวผมก็อยู่เชียงใหม่
อีเฮ้ยกูเจอคนเชียงใหม่
อันนี้ผมไม่ได้อู้เล่นนะเนี่ยผมเป็นคนเชียงใหม่แต่น่ะ
เอ้าสวัสดีครับ
ไว้
พี่เบสสวัสดีครับ
ฮะรู้จักด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่เบสผม เอฟ ซี พี่ครับสวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณมากครับมาอัดคลิปอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
ช่วยช่วยแบบ
สวัสดีครับวัยรุ่นอเมริกา
เอ้ยของจริงว่ะช่วยแบบช่วยเก็บ dog tag ด้วยนะเพราะว่าจะมาเล่น MK2 อย่างเดียวเลยตอนนี้เดี๋ยวขอจีบสาวแป๊บนึงได้ปะ
จัดไปครับ
เดี๋ยวรอดูคลิปได้เลยวันเนี้ย
กูเจอคนแบบคนดังงี้ป่ะ
คนดังงี้ปะนิดหน่อย
ลงไหนดีครับพี่
ก็นั่นน่ะสิเราไปชิวๆก่อนไหม
ได้หมดครับ
คือตอนเนี้ยอยากจะได้แบบในกล่อง AirDrop อะอยากจะไปแลกปืนเป็น MK2 Peacekeeper MK2 ไงเพราะว่าเซตไว้อยากจะมารีวิวแต่เมื่อกี้พาสาวๆแห้งไปแล้วรอบนึง
<laughs>
โทษทีนะครับโหเจอ Peacekeeper ทองเฉยว่ะทุกคนคือตอนนี้ผมได้ Peacekeeper MK2 แต่ผมรู้สึกว่าผมเซตปืนมาแล้วนะครับเป็นระดับ Legendary ของเอ้ยไม่ใช่ Mythic อะแต่ว่ามันไม่ขึ้นเว้ยผมก็งงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่น Peacekeeper แบบไม่ต้องแต่งก่อนเลยละกันแต่ศูนย์เล็งเนี่ยผมโคตรไม่ชอบเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ
คนเขาถ่ายคลิปเปล่าวะ
หาของแต่งแบบว่าให้มันเป็นเฮ้ย เอ เค สี่เจ็ด
ขอถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
เดี๋ยวหาของแต่งที่เป็นแบบให้มันใส่ scope ได้ใส่ scope ได้นะครับซึ่งทุกคนดูดิเวลาซูมอะถ้าไม่ได้ใส่ศูนย์เล็งอะคือมันดูยากนะครับถ้าระยะไกลนี่คือแบบเล็งไม่ได้เลยเว้ยผมก็เลยจำเป็นต้องแบบใส่ของแต่งด้วยนะครับตอนนี้เพื่อนเรายิง bot แล้วว่ะเอาว่ะ
เยี่ยม
เฮ้ยทำไมตี้เราเก่งกับ bot อย่างเงี้ย
คนครับพี่คน
บอทอยู่ไหน
เอาคนเหรอ
คนครับพี่เป็นตี้เลย
คนเหรอโทษโทษโทษ
ใช่ครับผมจะตายแล้ว
โอ้ยไม่เห็น
เป็นตี้เลยครับพี่
โอ้ยโอ้ยไอ้ายอันนี้อย่างวะเนี่ยโอ้ตายห่าละ
ครับผมไอไอมาละมาละไอมาละ
ผมยิงไปตัวหนึ่งละ
มันมีไหนไปเดี๋ยวเนี้ย
ผมยิงตายไปตัวหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วมันอยู่ไหนอะ มันมันอยู่หลังไอ้นี่อะ
ใช่ครับเห็นแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
อุ้ย
ยำมันยำมันเย่ใช่ใช่ใช่ยำมัน
ก่อนลุกก่อนลุกก่อน
ขอบคุณครับ
สวยงาม
อืมปืน ปืนเฟี้ยวจังเลย
ไป
ทำไม
โอเคหมดยังครับเบอร์สี่เบอร์สี่แบบเก็บหมดยังเมื่อกี้
มาหอมเดี๋ยวนี้เจ็บลิ้นเนี่ยเป็นฮอนในอีวะ
โอ้เป็นร้อนในอีวะ
อืมเดี๋ยวกูเล่นเกมแล้วคือมันเป็นลูกซองอย่างงี้ปะแล้วก็แบบโดนแหกหน้าโบ้มตายกะ
มีกระสุนปืนไหมครับใครมีกระสุนปืนบ้าง
มีร้อยมีร้อยกว่า มีเท่าไหร่อ่ะ
ผมมีสิบเอ็ดนัดไม่มีแม็กเพิ่มด้วย
โอเค
<laughs> ไม่มีแบบกระสุนสำรอง
เอ้ยเดี๋ยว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 หมดเลยนะน่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยว
มาครึ่งหนึ่ง
เอาเอาเอาโอเคครับ
โอเคโอเค โอ้ใจหายแวบเลยเดี๋ยวขอไปหอลอยฟ้าแป๊บนึงนะตามมาได้ปะมีสโนว์บอร์ดอยู่ใช่ปะ
ได้ครับมีครับ
โอเคโอเค
มึง
น้องเบอร์สามชื่ออะไรอ่ะจะได้เรียกถูก
ผมผมชื่อทรอยครับ
ทรอย
มึงมันเข้าหูฟังกูหน่อย
ครับผม
เขาเขาได้ยินหมดเลย
ทรอยหรือทอยของเล่นใช่ปะ
ทรอยครับทรอยก็ประมาณนั้นครับ
เขาเรียกทอยแล้วกันเนาะ
อืมครับผมได้ได้หมด
เพื่อน
ไปจ้า
เอาหอย มีสไนปะ
ผมนี่เอฟ ซี พี่เลยนะผมดูพี่แทบจะทุกคลิปเลย
อืม เจอ เอฟ ซี เมื่อไหร่ก็พูดแบบนี้ทุกคนอ่ะ
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกขอบคุณมากครับไปะ
ได้ยินเสียงปืนมาจากแถวแถว
เออ
bus station
โอเคเดี๋ยวเราลงเลย
เดี๋ยวผมยังไม่มียาผมไปฟาร์มของก่อน
แต่ตอนนี้เรามีหน้าที่อันใหญ่หลวงที่ต้องดูแลสาวเชียงใหม่นะรู้ป่ะ
<laughs>
โหฟาร์มไปหมดเลยว่า
เดี๋ยวแถวนิวเคลียร์ก็เหมือนจะมีนะครับ
ใช่ใช่ใช่บายพี่ไปนิวเคลียร์แล้วตอนนี้ตามมาแล้วกันนะ
เดี๋ยว ผมไม่มียาผมหายาก่อน
เฮ้ยเจอแล้ววะอ้าว my god เยอะชิบหาย
<laughs>
จะรอดปะวะ
แอปไหน
เฮ้ยเห็นแล้วครับสองตัวพี่
สวย เออ เฮ้ยมาแล้ว
เอาหอย
ในในบ้านในบ้าน
อีกตัวหนึ่ง
หายดรอป เอาหอยไปหาย
เรียบร้อยโดนแถบโอ้ย
อะไรน่ะ มึง
มันมันเจ็บนะเขาโดนแถบอยู่
น็อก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  เฮ้ย
กูจะไม่ยอมเสียคนแรก
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god
เปล่า
อืมตายยังไว
ไอ้
โอ้ยมันมีเกาะสามด้วย
โอ้ตายละ
เอาเก็บของอะไร แล้วปืนกูไก่จังวะ
<laughs>
โอเค โอ้ปืนโคตรกากเลย
สวยครับพี่
สุดยอดครับน้อง ต้องอย่างนี้สิ
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อคุณโอ้ไก่ไก่จะว่าเว้ย
ในคน ยังไงปืนที่ดีที่สุดมันก็คืออ่า เอ เค สี่เจ็ด อยู่แล้ว
<laughs>
เฮ้ยตรงไหนมีกล่อง
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องให้ผมรีวิวเอ็ม
airdrop บ้างอะอ๋อมามี
เค ทู แล้วแหละ
นี่ไงมึงมันชอบแมว
อ๋อใช่เหรอ มันชอบแมวเหรอ เราก็ชอบนะ
มึงเสียงมันเข้าหูฟังกูเนี่ยเขาได้ยินหมดแล้วเนี่ย คือเขาแค่เกมปะอะไรอย่างวะเรียกว่าอะไรอะไอคลิปเหรอ
ไปเรียบร้อย ไม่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 ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยเดี๋ยวดอยมาเก็บของตรงนิวเคลียร์ก่อนก็ได้นะ
ไม่อัปเดต
ได้ครับได้
โอ้ยลืมเกมหมดแล้วเหรอวะ
อ๋อ เสยไปหมดแล้วเนี่ยทำแล้วไม่ถูกเลยเจอพี่เบส
เฮ้ย จุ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  คนทำเอ้ยเอ้ย
โอ้ย ไอ้ยอย่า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 
เอ้ย
เฮ้ยมันมีสโคปเดี๋ยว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 มึงเจอกูอีก
อ้าวมีดงมีดอกด้วยจังหวะนี้
<laughs> อย่าให้ต้องเกลียวกราดอย่าให้ต้องเกลียวกราด
<laughs> สายเกี้ยวกาดวะเกี้ยวกาดเมือง
ไม่ยอม
เฮ้ย airdrop
เมืองเชียงใหม่ไปดิ
airdrop อยู่ใกล้ๆพอดีเดี๋ยวผมไปลงที่เดิมนะครับ
เฮ้ยไป airdrop เลยไป airdrop เลย
อุ้ยเอาด้วย
โอ้โหใจเย็นพี่
มามาลงลง
ไปด้วยไปด้วย
มาเลยครับมาเลยครับผมจะดูแลยิ่งกว่าชีวิตดอยดอยอยู่ไหนอะ
ผมมาที่เดิมละถึงอยู่ถึงอยู่พี่
ดอยถึงวะ เฮ้ยมีคนเก็บไปแล้ว airdrop อะเคลียร์เก็บของไปก่อนเลยก็ได้มามาตามพี่อยู่ตรงนี้
มาลงที่ผมตายเมื่อกี้เลยดีกว่า โอเคครับ
อุ้ย ซากศพ
ซากศพ พูดอย่างกับอีแรง
อืม
โอ้ยขอบอทหน่อยดี <laughs> เก็บคิวออกคลิปหน่อย <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs>
airdrop มันมีคนรูดไปแล้วอะแต่ว่าอยากไปแค่อยากไปเอาปืนเฉยๆนะตอนนี้ไงดีวะ
มันยังเหลืออยู่นะพี่จะไปไหม
ใช่ใช่ปะปะปะ ไปรูดปืนกันหน่อยดีกว่าทิ้งเบอร์สองได้ไหมเนี่ย
รอด้วย รอด้วยรอด้วย รอด้วย
รอด้วยนี่โคตรเมืองเลยนะไปครับ
airdrop ลูกใหม่ก็มาแล้ว
ใช่ใช่พี่ไปเอา airdrop ลูกใหม่เลยแล้วกัน
เนี่ยนิวเอออะไรนะลัน้เบรก
โอ ใช่เอาไงดีใจมันหวั่นว่ะแต่ขอไปเอาปืนก่อนแล้วกันคลิปนี้ signature ก็คือต้องไปเอาปืนแค่นั้นแหละ
มารีวิวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ โอเคทุกคนป่ะตอนนี้ก็ผมจะลงไปใน
ยุย
เดี๋ยวผมรอดูเลย
airdrop แล้วก็จะไปเอาปืนให้ได้ โดดไปเลยแล้วกัน อ่ะ
โอ้โห
<laughs> ขอโทษขอโทษ
อืม
ขอโทษ
อุ้ยอุ้ยน้องน้อง
โอ้ยตายตายตาย เฮ้ยมีคน
น้องขอ
มีคน
อ้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังมาได้อัพเอเคเลย โอ้แม่ตายละ
ก็เห็นละ อยู่แถวนี้แหละ ได้ยินรอยเท้าขึ้นเต็มเลย
อยู่หน้าน้องเลยไอ้เอ้ย
อันนั้นน่าจะบอทครับ ไหนวะ
อยู่ในบ้านป่ะพี่ นี่ไงเจอละ
เออในบ้านในบ้าน
บอดบอดพี่
อ้าว <laughs> Last shot motherfucker
แรงจัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
last shot แบบโหดเหี้ยมเมื่อกี้ใครเจอก็สะดุ้งไปครับระวังนะตอนนี้ผมไม่มี snipe นะครับระยะไกลด้วยแบบเราต้องแบบสเก็ตบอร์ดแบบวัยรุ่นอเมริกาอีกแล้วอะ
สเก็ตบอร์ดถือไม้เบสบอลตีหัวเลย <laughs> วัยรุ่นอเมริกา
น้องมี snipe นะน้องมี snipe นะอ้ายเอาไหมนี่เมืองเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
อืม
หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวมากล้าอู้ผมว่าเฮ้ย
อ่า
มาสะกิดตรงไหนวะไปเลยดอย พี่เชื่อมั่นในตัวน้อง
<laughs>
ให้
ครับ
ทอย
ว่าไงครับ
เขาจะทอยหรือเปล่า
ใช่ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละ
ดอย ทอยเออเมื่อกี้อูดอยเฉยทอยลาเจสซี่หรือเปล่า
ทรอย หอย
ไม่ใช่
ดอย
อะไรเอง
ดอยเข้ามา
<laughs> คือตอนนี้สถานการณ์เงียบสงัดเหลือเกินครับทุกคน
ไอ้คน
ต้อง เฮ้ยมีคนเบอร์อะไรเบอร์สองอยู่ไหน ไหนวะ
ได้ยินเหมือนเสียง sniper
เรียบร้อยไม่ใช่บอทครับคนด้วย
น้องน้องยิงเอง
อืมพี่เบสเอาอะ
อันนี้ระยะนี้ผมว่า เอ็ม เค ทู ไม่น่าไหวครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสี่
เฮ้ยผมเจอ airborne ด้วยประมาณสองร้อยยี่สิบกว่า
แค่บอลแล้ว
ยิงไปก่อน
ๆนั่นแหละ
โอ้โหมันไป
แตกแล้ว
เขาโดดแล้ว
ได้วะ
ขึ้นเป็น
โอเค โอเคตอนนี้มันน่าจะมาเฮ้ย
ที่
เฮ้ยข้างบน
เฮ้ยโดนโดนกลางอากาศไปเม็ดนึง
เออได้เหรออยู่ไหนวะเนี่ย
เขาเขาลงบ้านละ
บ้านหลังนี้
เอาหอย
บนหลังคาหรือเปล่าระวังนะ
ใช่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 หลังคาครับพี่
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอง
จัดไปพี่
ไอ้เหี้ยขึ้นไปทำไม
ฆ่ามัน
อ้ายพี่เกือบตาย
นั่นแหละ
โอ้ my god รอดได้ไงวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มีมีเฮลิคอปเตอร์มาครับ
อย่าไปหยองยิงมัน ยิงมัน
อุ๊ย
เออเออควันขึ้นมาโอ้โหใช้กระสุนอะไรเนี่ย
<laughs> มันยังปกติอยู่เลย
<laughs> ปกติใช่ไหมนึกว่ากระสุนไวเบเนียมไปครับขึ้นไปว่าไงครับเบอร์สองสบายดีหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ยังไม่เลยค่ะ
ไม่ค่ะ มีมีอะดรีนาลีนเยอะไหมอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้ เฮ้ยเสียงเท้า
มีอยู่ มั้งไม่รู้อ่ะมัน
โอ้ย ยิงไม่ค่อยโดนเลยคืออย่างที่เห็นครับทุกคนคือ เอ็ม เค ทู ถ้าเป็นระยะแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม
ตอนเล่นอยู่ไหนวะอยู่บนรถถังเหรอคะ
คือมันมันดีดนะครับมันดีดนิดนึงนะ มันอาจจะดูยิงยากนะครับแต่ถ้ายิงจริงๆก็สามารถยิงได้นะครับแต่ถ้าแนะนำในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนไปเล่นแบบ
เอ้า
เอ็ม เค เอ้ย เอ็มเค
ได้ยินเสียงมา
เลยอะ
ทำอะไรกัน
แถวแถว bus station
เอเคสี่เจ็ด หรือว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วก็
จะทำอะไรกัน
work ที่สุดนะครับตอนนี้ผมยังไม่ค่อยแนะนำทุกคนนะมาเดี๋ยวผมขอไป
เบนมีสไนปะสองดิ ตรงไปแถว bus station
ช่วยเพื่อนก่อนละกันตรงไหนนะตรงไหนนะ
มีประมาณนี้ค่ะ
แถวแถว bus station ครับนี่ไงเจอละ
เขาบอกว่ามีแถว bus station
โอเคพี่ตามไปอยู่
ห้าวจัด
เฮ้ยเอาวะเอาวะ
ดาวหนึ่ง อันนี้บอทมั้ง
เอาวะ ใจมันถึงว่ะน้องคนเนี้ย
<laughs>
เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือ
อืมสกีมาตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยตรงพี่มี
มาช่วยแล้วพี่
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อข้างล่างใช่ไหม
เออใช่เต็มเลย ไปแล้วจ้า พี่กลัวมันดักว่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งยังเล่นเกมไม่เสร็จ
ขอแจมหน่อย
เข้ามาคนเดียวหรือว่ามาเป็นตี้
เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เออเข้าใจค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเกือบตาย
อือหือเก็บสองว่ะ
เยอะมาก
โอ้สุดยอดว่ะใครเก็บสองอ่ะ
อยู่ไหน
พี่อะพี่อะ
อยู่ใต้ดินกันเหรอ
อ๋อเหรอพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยตกใจ เมื่อกี้ปาดสลิงออกแทบไม่ทัน โอ้เก็บปืนผิดอีก
มุดไปใต้ดินไม่ได้
มุดไปใต้ดินไม่ได้ใช่ไหมมุดมาในใจเราก็ได้นะไอ้
เอ้ย
ไอ้ไอ้อยู่
<laughs> โอ้ยคนเหลือเยอะมากเลยอะไปไปเดี๋ยวพี่ตามไป ทอยไปเลย
เขา
ทรอย
เขาคนแรงสูง
แรงสูงอะไรผมเพิ่งจะอะไรเนี่ย elite อยู่เลย
ผมเล่นไม่เก่งหรอก
ตุ้ย
พูดแล้วหัวเราะนี่ไม่จริงนะไปนอกวงเลยนอกวงเลยนอกวงเลยคนจริงนอกวงเว้ยโอ้โหน่าจะเหลือแต่บอทอะตอนนี้
อะไร อียุยเออกูบ่ได้เสียบเมาส์จ้าเลื่อนแป้นไปก่อนเนาะ
โอ้โห โอ้ตอนนี้คนเหลือกี่คนวะเนี่ยโอ้บอทล้วน
อ้าวเหลือคนเดียวปะ
อ้าว แป๊บเดียวเหรอคนเดียวแล้ว
ๆฮ่าฮ่าปิดฉากแจมๆ โอ้โหเดี๋ยวรอดูคลิปได้เลยนะเย็นนี้
ชนะสองทางติด
ครับผม
<laughs> โอเคครับ
ตามช่อง
แล้วใครมาร้องเพลงวะเนี่ย
ตามช่อง
ช่อง เดอะ เบส เลยค้นหา เดอะ เบส ไปเลยภาษาไทย
เดอะ เบส
ภาษาไทยเลยนะ
โนเวครับพี่
เอาเล่น ลบเสียงหนูออกก็ดีไอ
ไม่ได้ขี้เกียจโอเคผมทุกคนก็เรื่องของแต่งที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ MK2 เนี่ยคือมันเป็นปืนที่ยังไม่ค่อยเหมาะกับ BR สักเท่าไหร่นะครับถ้าสมมุติว่าเราแต่งเรื่องของระยะ damage มากไปใช่ไหมครับปืนมันก็จะดีดมากๆเลยเพราะว่าของแต่งเนี่ยน้อยมากเลยนะครับที่จะมีเรื่องของความแบบช่วยเรื่องของแรงดีดอะไรแบบนี้แต่ว่าที่ผมแต่งเนี่ยจะเน้นเป็นระยะกลางนะครับเพราะว่าถ้าไกลเนี่ยผมก็จะเล่น snipe ไปเลยอย่างเช่นลำกล้องปืนเนี่ยผมก็จะใช้เป็นลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะห่างการลั่นแล้วก็บวก damage ด้วยนะครับจากปกติมันเป็น สี่สิบเอ็ด นะทุกคนเนี่ยแล้วก็ผมใช้มาเป็นเพิ่ม damage แล้วก็ระยะห่างการลั่นก็คืออัตราการลั่นกระสุนมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะเน้นแบบนี้แหละแล้วการแต่งที่ผมแนะนำไปวันนี้นะครับมันจะเป็นการแต่งจำพวกของเล่นระยะกลางซะส่วนใหญ่แล้วก็แรงดีดเนี่ยมันอาจจะเยอะอยู่นะครับในระยะกลางนิดนึงแต่ถ้าระยะใกล้ก็แรงอยู่นะครับแรงพอสมควรนะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้แต่งเรื่องระยะห่างแล้วก็ไปเน้นเรื่องของลดแรงดีดเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่มีการแต่งที่ทำให้มันแรงขึ้นเนี่ยทำให้ปืนกระบอกนี้นะครับไก่ไปเลยนะผมบอกได้เลยว่า BR ไก่ไปเลยผมทดลองมาโคตรหลายทีเยอะมากๆนะครับกว่าที่ผมจะได้ของแต่ง MK2 กระบอกนี้มานะครับแต่ว่ามันจะมีอีกสายหนึ่งที่เราสามารถยิงในระยะไกลแบบไกลมากๆเลยนะครับก็ได้อยู่แต่สู้กับ sniper ก็ยังไม่ได้สู้กับ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ไม่ได้ เอ เอส เอ็ม สิบ ก็ไม่ได้ครับทุกคนก็วันนี้ก็สรุปของแต่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะเล่น BR แล้วไต่ rank ให้สูงนะครับแนะนำเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด และก็ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ดีกว่านะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องทรอยส์ด้วยนะครับผมที่มาแจมในวันนี้นะแจมด้วยความบังเอิญ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย